เพลงสากลของต่างประเทศนั้นโอกาสแต่หลักล้าน10 ล้านนั้นง่ายมากเพราะภาษาสามารถเข้าถึงคนได้ทุกประเทศแต่การมียอดวิวถึง 1,000 ล้านวิวนั้นเพลงนั้นต้องมีความเพราะและความพิเศษอยู่ในตัวเรามาดูกันว่า 10 เพลงที่แตะพันล้านวิวนั้นมีอะไรบ้าง อันดับ 10 See You Again วิกาลี
Damn,
ฟาและชาลีพุธยอด
who knew? All the planes we flew, good things we've been through, that I'll be standing right here talking to you about another path.
วิว 1,041 ล้านบวกครั้งวิซคาลีฟาและชาลีพุ ธร่วมงานกันในเพลง
I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last.
See You Again ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ มียอดวิวถึงพันล้านครั้ง
Had to switch up, look at things different, see the bigger picture.
และยัง เป็นเพลงที่มีคนเข้าชม มากที่สุดเป็นอันดับ
Those were the days, hard work forever pays.
2 รองจากกังนัม สไตล์ด้วยเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์
Now I see you in a better place.
Fast and the Furious ภาค 7 ที่ใช้เพื่อระลึกถึงพระเอกผู้ล่วงลับ พอล วอล์กเกอร์ ทำให้เพลงนี้ใช้เวลาเพียงแค่ 184 วันในการกลายเป็นวิดีโอที่มีคนเข้าชมมากที่สุดบนวิดีโอสตรีมมิ่งไซต์แต่นี่ไม่ใช่ความสำเร็จครั้งแรกของวิซคาลีฟาและชาลีพุธเนื่องจาก See You Again ได้กลายเป็นเพลงสตรีมที่นิยมมากที่สุดบน Spotify ภายใน 24 ชั่วโมงแรกของการปล่อยเพลง อันดับ 9 เมกานเทรนอร์ All About That Bass ยอดวิว 1,064 ล้านบวกครั้งเมกานเทรนอร์กับมิวสิกวิดีโอ All About That Bass เธอพาซิงเกิลเปิดตัวขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ตบิลบอร์ดฮอต 100 ได้สำเร็จด้วย MV น่ารักสดใสกับเพลงเพราะเพราะที่เต็มไปด้วยเนื้อหาด้านบวกเกี่ยวกับทัศนคติที่ดีที่ควรยอมรับในรูปร่างของที่ตนเองมี ทำให้เพลงนี้มียอดวิวทะลุพันล้านครั้งได้อย่างไม่ต้องสงสัย อันดับ 8 Uptown Funk บรูโนมาและมาร์ครอนสันยอดวิว 1,073 ล้านครั้งเพลง Uptown Funk บรูโน่เป็นการร่วมงานกันของโปรดิวเซอร์ชื่อดังอย่างมาร์ครอนสันกับบรูโนมาซึ่งเป็นการกลับมาของเพลงที่มีเสน่ห์สไตล์ย้อนยุคเนื้อหาเพลงและดนตรีสนุกดังนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจเลยที่เพลงนี้จะมียอดวิวทะลุพันล้านครั้ง ยังเป็นเพลงฮิตติดชาร์ตบิลบอร์ด S Hot 100 ยาวนานถึง 31 สัปดาห์ อันดับ 7 ไบแลนโด เอนริก อีเกลเซียสและเดเชเมอร์บูเอโน เจนเตเดโซนายอดวิว 1,089 ล้านครั้งเอนริก อีเกลเซียสเปิดตัว 2 วิดีโอกับซิงเกิลเพลง ไบแลนโด ในเวอร์ชั่นภาษาสเปนและภาษาอังกฤษ ซึ่งในเวอร์ชั่นภาษาสเปนนั้นเป็นวิดีโอที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ อันดับ 6 Taylor Swift Shake It Off ยอดวิว 1,093 ล้านครั้งเทเลอร์ สวิฟต์และเคที่ เพอร์รี่ยังคงเป็นศิลปินหญิงสองคนที่มียอดวิวบน YouTube มากกว่าพันล้านครั้งเพลง Shake It Off เป็นเพลงแรกของเทเลอร์ที่โดดมาร้องเพลงป๊อปในอัลบั้ม 1989 สนุกสนานของเนื้อเพลงที่เธอใจกล้าโชว์ทั้งร้อง เล่นกับการเต้นทุกชนิดจากบัลเลต์ไปจนถึงท่าเต้น twerking ซึ่งเป็นท่าเต้นชนิดหนึ่งเหมือนเป็นการ shaking shake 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 it off อันดับ 5 เคที่ เพอร์รี่ Roar ยอดวิว 1,098 ล้านครั้งเทเลอร์ สวิฟต์และเคที่ เพอร์รี่ยังคงตีคู่เป็นเพียงสองศิลปินที่มีรายการเพลงหลายรายการที่มียอดการเข้าชมสูงสุดและมิวสิกวิดีโอ Roar ก็เป็นอีกเพลงที่มียอดการเข้าชมทะลุพันล้านครั้ง อันดับ 4 Dark Horse เคที่ เพอร์รี่และจุยซี่เจยอดวิว 1,134 ล้านครั้งเคที่ เปอร์รี่กับมิวสิกวิดีโอ Dark Horse แนวอียิปต์ซึ่งโดนกระแสโจมตีไม่ใช่น้อยเกี่ยวกับความเหมาะสมของเนื่องด้วยข้อร้องเรียนต่อการแสดงของตัวละครที่ถูกสายฟ้าฟาดลงกลางสัญลักษณ์คำว่า อัลเลาะห์ที่ตัวละครสวมใส่จนร่างกายเป็นผงธุลีซึ่งลักษณะของการนำเสนอนั้นเหมือนเจตนาทำลายสัญลักษณ์ของศาสดาในศาสนาอิสลามซึ่งเป็นการดูหมิ่นศาสนาอย่างไม่น่าให้อภัย ที่ภายหลังก็ได้มีการตัดต่อฉากดังกล่าวออกเพื่อความเหมาะสม แต่นั่นก็ทำให้เธอเป็นศิลปินหญิงคนแรกที่มียอดวิวทะลุพันล้านครั้ง อันดับ 3 Taylor Swift Blank Space ยอดวิว 1,210 ล้านครั้งแม้ว่าเพลง Bad Blood จะได้รับรางวัลวิดีโอแห่งปีในรางวัล MTV Video Music Award 2015 แต่เพลง Blank Space ก็เป็นหนึ่งใน3อันดับเพลงที่มีคนชมมากที่สุดบน YouTube ด้วยมิวสิกวิดีโอที่เทเลอร์ล้อเลียนตัวเองจากประสบการณ์เรื่องราวความรักส่วนตัวและทำออกมาเป็น MV ที่สื่อให้เห็นถึงมุมมองความรักในแบบต่างๆในปราสาทที่เธอจัดฉากขึ้นเหมือนกับเป็นการผจญภัยเล็กๆของความรักกับเพลงนี้ อันดับ 2 Baby จัสติน บีเบอร์และลูดาคริสยอดวิว 223 ล้านครั้งจัสตินบีเบอร์กับเพลงรักวัยรุ่นจีบกันกับเพลง Baby เป็นเพลงยอดนิยมกว่า 2 ปีจนกระทั่งกังนัมสไตล์มาสร้างปรากฏการณ์สากล ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่ 2 ที่มียอดการเข้าชมถึงพันล้านครั้งใน YouTube อันดับ 1 PSY กังนัมสไตล์ยอดวิว 2,432 ล้านครั้ง PSY นักร้องชาวเกาหลีเจ้าของเพลงกังนัมสไตล์เป็นวิดีโอแรกที่มีคนเข้าชมถึงพันล้านครั้ง และทำลายสถิติภายใน 160 วันและรักษายอดการเข้าชมได้มากถึง 2,000 กว่าล้านครั้งตั้งแต่ปี 2012 นี่เป็นหนึ่งในสองวิดีโอที่ไม่ใช่เพลงภาษาอังกฤษที่มาอยู่ในกลุ่มเพลงที่มียอดวิวพันล้านครั้ง กังนัมสไตล์ได้กลายเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมอย่างรวดเร็วที่ส่งให้ PSY ได้เข้ามาเป็นซุปเปอร์สตาร์และความสำเร็จครั้งนี้ยังส่งให้เพลง Gentleman ของเขาเป็นเพลงที่มีคนชมมากที่สุด 20 อันดับบน YouTube อีกด้วย เป็นอย่างไงบ้างครับกับ 10 อันดับเพลงยอดวิวเกิน 1,000 ล้านวิวใน YouTube หากชอบอย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วพบเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
Love, love, love.